สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยได้หอย จะอ่อมหอยจูบ หอยจูบหรือว่าหอยขมนั่นล่ะพี่น้อง หอยหน่วยใหญ่ๆเก็บเอาอยู่ในหนอง แล้วก็มาออมใส่กับเขียดพร้อมได้เขียดน้อย เย้ผัก ผักที่ออมใส่โอ้มื้อนี้เอาอันหอมผักกะแยงพี่น้อง ใส่อันดอกแคแหน่ผักชีผักขาด มีใส่ผักดังขมพร้อม แล้วก็ยอด ยอดบักอื้อ หรือว่ายอดฟักทองนั่นล่ะพี่น้อง ก็ใส่หอมนำ ต้นหอมหอมบัว เตรียมน้ำไว้แล้ว ต้มไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
น้ำน้ำเดือดแล้วครับ
ข้างให้น้ำเดือด
อืม
เอา
อืมมาที่ที่ครับ
แต่น้อยจะ ให้เฮ็ดให้เบิ่งจักเล็กน้อยเนาะอ่ะ ตำโอ้พริกคือเตรียมหลายแท้ เตรียมหลายแต่ว่าบ่ใส่เบิดดอก โอ้ แต่นี่ก็เติบหนึ่งอยู่เดะนี่ พริกพริกตัวนี้เผ็ด อืม อืม
อืม
อืม
อ่า
เอาซ้ำที่
นี่ครับ
บวบๆเนาะ
พอละซ้ำ
โอ้ เสียงหยังปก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  น้ำร้อนหม้อฟด ใส่พริกลงไป พริกกับหัวหอมตำเพื่อให้มันนัว พร้อมปรุงเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นข้าวเบื่อ ลองผัด ใส่ข้าวเบื่อ เอาแบบอั่วๆจักหน่อย ปรุงง่ายๆ ใส่ โอ้ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาแดก สีนัวๆ ใส่เขียดเอาแบบเป็นโต ก็ใส่หอย หม้อฟดเขียดสุกแล้วพี่น้อง ใส่ดอกแค ใส่ต่อนานสุกก่อน ดอกแคกับอัน บักอึ ก็หลงว่าตั้งแต่บักบวบเดะนี่ ใส่ยอดบักอึ ผักขาดพร้อม อืม อืม โอ๊ย เหี่ยพร้อม ให้มันยุบจักหน่อย จั่งค่อยใส่หม้อนั้นลง อืม ให้ดอกแคกับ ยอดบักอึสุกก่อน เอา ดอกแคสิบวมบวมจักหน่อย เอาผักลง ใส่เทิงผักขม ผักชี ผักบัว อ่ะ โปะลงไปนำกันเลย ผักกะแยงหอมหอม โอ้ย คักเลยบาดนี้ อ่อมหอยใส่ผักกะแยง หอม หอมห่วยห่วยเลย อ้าว ให้หม้อฟดบาดนี้ ชิมก่อน อืม แบบบ่ต้องปรุงเพิ่มเลย เอา หม้อฟดจักหน่อย เดี๋ยวปรุงก็ ไปแซ่บแซ่บนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เรียบร้อยแล้ว อ่อมหอย อ่อมหอยขมหรือว่าหอยจูบ ใส่เขียดน้อย
ใช่เนาะ
ผัก โอ้ มื้อนี้บอกว่าผักบ่หลายพี่น้อง ผักบัว จักว่าเอามากินกับหรือว่ามาหยัง แต่ว่าผักอยู่ในอ่อมนี่ใส่ไปหลายเติบ มื้อนี้อ่อมก็จะบ่ บ่มีผักข้างเคียงหลายดอกพี่น้อง อะ มาแซ่บแซ่บนำกันค่ะ
มาครับฮะนี่ แซ่บๆนำกันนะครับ สดร้อนๆปรุงมาใหม่ๆนี่
สดร้อนร้อนปรุงมาใหม่ใหม่
อืม
ข้าวก็สิอุ่นอุ่น
อื้อฮือ
เป็นใด
พอดี
พู้นน่ะ
<chuckles> พอดี
ใส่เทิงดอกแค
อื้อฮือ
หอยจูบ อืม
จูบบ่ได้ข้อยจิ้มเอาเนาะ <chuckles>
วางนี้บ่
อืม
อืม
ใส่เขียดน้อยแซ่บครับ
มันจะเพิ่มความนัว อืม จูบบ่ออก สิว่าเว้าแล้วจิ้มเอาเท่านั้นตั่ว
ใส่กับยอดบักอือหั้นโอ๊ย บักอือน้อย <laughs>
อือ หน่วยน้อยน้อยเอาเปาะ เอาเอา เขียดน้อย
คือ คือข้อยต่อยก้นมันกว้างบ่
อืม
<laughs> ดูดบ่ได้
อืม
อืม ผัก
อ่อมหอยจูบหน่วยใหญ่ใหญ่ นี่ล่ะหอยในหนอง ในหนองสานี่ เอาออกเบิดแล้วบัดนี้
จูบออกดิได้บักหอยมาอ่อม
หยัง
อืม ไปอีกตัว
อืม อ่อมใส่ผักหลายหลาย น่ะ
อืม
อืม จูบบ่ขึ้น
พออ่อมบักหอยนี่ให้อิ่มเร็วเด้อ รวมเข้าท้อง <laughs> จูบหลาย
ไอ้จูบมันมีอันข้าวเบือ ข้าวเบือเนี่ย ในหน่วยหอย มันเป็นน้ำนัว อืม อ่อมใส่เขียดน้อยนี่คักเลย
ไว้แซ่บ
ใส่ผักกะแยงเข้าไปอีกหอม
เอาบ่หอย
อื้อหือ
เอาหอยขึ้นมาก่อน
หือ บ่ออก อื้อหือ
อืม บ่หอยนี่ก็พี่ดีเนาะ
ไม้ตัดก้นออก ต่อยก้นไว้จูบ อืม ซดน้ำนัวนัว นัวดี อืม ข้าวเหนียว เหนียวอีหลีพี่น้อง
สมชื่อตั่ว
โอ้ย
<laughs> สมชื่อข้าวเหนียวตั่ว
น่ะ
โอ้ยลมพัดเย็นดีแท้เดะ
ผักกะแยง อื้อหือ จูบหลายลมเข้าท้อง <laughs>
<laughs> อิ่มไวเดะ อืม
อืม อ่อมใส่ผักบักอึเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
มันมันไปเก็บเป็นยอดมื้ออื่นเรามา <laughs> เอาแล้วบ่
ฮะ บ่ อั่น มันเป็นข้างเก่า
บ่ <laughs>
บ่แม่นยอดใหม่ ตัวนี้เลาพร้อมสิ อั่นรื้อแล้ว
เนาะโอ้เออ
<laughs> ไปเก็บเอาอยู่ไสว่าติ ในสวนแม่พี่น้อง
<laughs> กลัว
อืม จูบทั้งก้น
อ่ะ
โอ้ย ใส่พลังลม <laughs> อืม จิ้มมันหานตั่ว
อู้ จูบยาก
อืม มันจะจั่งใด อืม ยามนี้ร้อนร้อนอ้าวอ้าว ไปไต่เขียดพี่น้อง ไต่เขียดน้อย ไต่เอาอยู่นี่พี่น้อง สระ
ตอนไต่บ่ได้พามาไต่เนาะ
สูบน้ำบกใหม่ มันซุ่ม เห็นมันไปไต่เขียดโม้ได้ กระแตน้อยก็ไต่เอาตั้งแต่เขียดน้อย <laughs> เขียดโม้บ่เห็น <laughs>
เกิดหมู่อึดแล้วเดี๋ยวนี้
เขียดน้อย
เป็นเหลื่อมๆเป็นเหลื่อมๆตาบ่จ้ะวะ
เขียดน้อยมันอยู่ใกล้เรือนเดะ ถ้าเขียดโม้มันไปไกล สิตื่นตื่น
<laughs>
เอาเพิ่นว่าแมงจีนูนมันออก
อืม
จะบ่ไปไต่นะ
อือ ให้ไปอยู่จั่งเซาลมก่อน แต่ไม่กินนู่นมันต้องบ่ลม ผู้เฒ่าเขาเจ้าพาว่า
อืม เขียดน้อย ถ้าอ่อมแต่หอยจูบนี่มันจะบ่นัวบ่อันนั้นปานใด มันจะบ่ข้นแรง
ต้องใส่ ต้องใส่เขียดน้อยนำ
ใส่เขียดน้อย ใส่กบ ใส่ปลา มันจั่งนัวเพิ่นว่า
ถ้าบ่จูบมันก็บ่นัวเดะ ถ้าจิ้มมันบ่นัวเดะ <laughs> บ่คือจูบ
อืม แต่ คือสูบบ่ออก อืม อืม จูบหลายลมเข้าท้อง
<laughs> อิ่มอะ อืม
อืม
จูบแห้งแล้วมันเกือบปุดลงคอ
อืม พูดอย่างอื่นได้อยู่เดะ แต่อย่าพูด อั่น เปลือกหอยพี่น้อง
หัวหัวหอยหัวหอยหน่วยมันจับได้อยู่ โอ้ยผักมันซ่อนผัก
หอยก็เอาไปต้ม หอยจูบ เอาไปต้ม แกะเกล็ดออกก่อน จั่งกินง่าย เวลายุบผัก
เรียบง่าย
บางหม้อง บางหม้องที่กระแตน้อยเห็นน่ะ เพิ่น เพิ่นจะเอา อั่น เบิดทั้งเกล็ดเลย อันนี้เวลากินผัก อือ ก็บ่ต้องห่วงว่ามันจะมีเกล็ด
มันได้ได้เกียรติค่าข้อเด้
เกล็ดหอยเนาะ มันสิไปปิด <laughs> เบิ่งบ่ดีก็อีกละ เวลาเรายุบผักมันก็จั่งบ่มี อั่น มีเกล็ด อืม เขียดน้อยขอนก้น อืม ใส่ผักดองขมแซ่บ
มักอื้อหน่อยนะเบิดไว้อื้อหน่อย <laughs> ไว้น้ำบ่หลาย
ใส่ผักกะแยง ใส่ อั่น ผักดองขม ว่าแม่นอ่อมยามนา อันนี้นี่หอย ยังยังเลยพู้นน่ะ โอ้ย
ต้องการผัก
อืม พริกหลอหลายขนาดเนาะ อืม
อืมนั่นจิ้มบ่ดูดบ่ออกไหม
กระดาษทิชชู่ไหมเนี่ย เปิดก่อน
อ่า
อืม ร้อนร้อนซดน้ำ เหงื่อออกเลย
โอ้ อัน อ่อมหอยมื้อนี้แซ่บครับ ใส่เขียดน้อย โอ้ แซ่บมื้อนี้ ใส่ยอดบักอือครับ
ใส่ยอดบักอึ อ่อมแบบข้นข้นเลย เพราะว่าใส่เขียดน้อยนำมันจั่งข้น จั่งหอม จั่งแซ่บนะ ใส่ผักกะแยงพร้อม หอมหอมเลย ว่าแม่นอ่อมยามนาเอาโลด <laughs> เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ